ตัวนี้นี่ขี้นะครับพี่นี่อายุแค่เดือนกว่าๆนะครับพี่ดูนะครับ
ครับ
การสำรวจของนกนะครับ
อืมขี้เนี่ยมันบอกอะไรครับพี่
ขี้นี่บอกบอกนกเข้าสำรวจครับ
บอกว่านกเข้ามาเยอะ
อายุน้อยเนี่ยอายุ หนึ่งถึงสอง เดือนมันยังไม่มีรังหรอกครับมันอาจจะจะอาจจะแต้มเฉยๆเนี่ยอันนี้นกนอนจุดนี้นกนอนจุดนี้นะครับ
อ๋อ ครับอ๋อเป็นเป็นบ่งบอกถึงร่องรอย
นี่แหละครับว่า นกเข้าสำรวจตัวบ้านได้ส่วนหนึ่งก็คือขี้ในตัวบ้านว่ามันกระจายตัวดีไหม
อืม ครับ
เนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือจุดแต้มมาแล้วหนึ่งรังผมมาแล้ว เนี่ยนี่คือจุดแต้มเนี่ยเขาจะทำรังใส่ตรงนี้
โอ้นี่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 
นี่คือบ้านใหม่ต้องมีนะครับ
อันนี้แต้มก็คือว่าเหมือนเขามา
เขาทำแน่นอนครับ
เขามาหมายไว้ละ
เขามาหมายไปแล้วครับ
อ๋อถ้าเป็นคู่เนี่ยก็แบบ
หนึ่งคู่ครับ
จับคู่ไว้ละ
ลองดูนี่ครับนี่คือเร็วไม่เร็วก็นี่แหละครับแต่ละจุด
อ๋อ ตรงนี้มีที่แสดงว่าข้างบนต้องมีที่นอน
นั่น ครับ นั่นหนึ่งรังครับ
อ่าอย่างนี้อันนี้เริ่มทำแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
อันเล็กๆนี่คือแบบเริ่มทำนะครับเนี่ย
เนี่ยอยู่บนลำโพงครับ
โอ้นี่ตำแหน่งเดียวกันกับ
ขี้ครับ
ขี้นกเลยครับ
ถ้ามีนกอยู่บนท้องฟ้าเยอะๆเวลาเปิดบ้าน สองถึงสาม เดือนคุณเข้ามาคุณต้องเป็นแบบนี้ละ
ครับ
คุณต้องมีนกนอนกระจาย
อืม
ถ้าคุณไม่มีนกนอนกระจายแบบนี้คือมันไม่ใช่แล้วสมมติบ้านนกเนี่ยอยู่ตรงนี้หลังนึงตรงนี้หลังนึงในรัศมียี่สิบกิโลเนี่ยมันไปทุกหลังครับ
มันสำรวจทุกหลัง
ใช่
แล้วมันก็เลือกหลังที่เหมาะกับมันมากที่สุด
ใช่หลังที่เหมาะกับมันหลังที่นิ่งที่สุดหลังที่ดูปลอดภัยที่สุด หลังที่มีนกเล่น
อืม
เยอะๆมีเพื่อนมันก็จะเหมือนคนนี่แหละ เวลาไปกิน กับข้าวร้านเนี้ยเจ้าของร้านปากไม่ดีพูดไม่เพราะก็ไม่ไปอีกก็เหมือนกันนกมาสำรวจแล้วไม่ถูกใจเขาก็ไปสำรวจหลังอื่นกว่าเขาจะวนกลับมาเขาได้คู่แล้วเขาอยู่หลังอื่นไปแล้วคุณก็ต้องรอนกชุดต่อไปนกพวกนี้มันเป็นสัตว์สังคมครับมันชอบอยู่
อืม
รวมกันเป็นเป็นกลุ่มอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่ว่าเนี่ยที่แบ่ง partition อย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกไม่ชอบขี้หน้ากันเหมือนคนนี่แหละนก
อืม มันอยู่ใครอยู่มันไป
ต้องอยู่ใครอยู่มันเป็นมีจ่าฝูงมีอะไรของของเขาอะครับบ้านนกเนี่ยขอแต่เราเข้าใจครับสร้างบ้านให้ดีหนึ่งไม่ได้ไปหาเกี่ยวหญ้าให้เขากินไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลยเขาหากินของเขาเอง
อืม
ผมว่าคุ้มนะเกษตรการทำเกษตรเกษตรที่คุ้มค่าดีนะผมว่า
อืม
ครับ ตอนนี้เราก็จะเข้ามาสู่ ห้องต่อเติมนะครับเมื่อนกห้องแรกห้องแรกเริ่มตัน ก็จะมาต่อเติมห้องสองชุห้องนี้ขนาด
อืม
ห้าจุดห้าคูณสิบหก นะครับผมทำได้เข้าเดือนที่สองครับแล้วมาดูกันครับว่ามัน
ครับ
เป็นแบบไหนนะครับ
อ๋อก็
ตัวนี้นี่ขี้นะครับพี่นี่อายุแค่เดือนกว่าๆนะครับพี่ดูนะครับ
ครับ
การสำรวจของนกนะครับ
อืม ขี้เนี่ยมันบอกอะไรครับพี่
ขี้นี่บอกบอกนกเข้าสำรวจครับ
บอกว่านกเข้ามาเยอะ
อายุน้อยเนี่ยอายุหนึ่งถึงสองเดือนมันยังไม่มีรังหรอกครับมันอาจจะจะอาจจะแต้มเฉยๆเนี่ยอันนี้นกนอนจุดนี้นกนอนจุดนี้นะครับ
อ๋อ ครับอ๋อเป็นเป็นบ่งบอกถึงร่องรอย
นี่แหละครับว่านกเข้าสำรวจตัวบ้านได้ส่วนหนึ่งก็คือขี้ในตัวบ้านว่ามันกระจายตัวดีไหม
ครับ อืม ครับ
เนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือจุดแต้มแล้วหนึ่งรังผมมาแล้ว เนี่ยนี่คือจุดแต้มนี่เขาจะทำรังใส่ตรงนี้
จุด โอ้นี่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 เดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้นะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ
อ่า เบอร์
นี่คือบ้านใหม่ต้องมีนะครับ
อันนี้แต้มก็คือว่าเหมือนเขามา
เขาทำแน่นอนครับ
เขามาหมายไว้ละ
เขามาหมายไปแล้วครับ
ถ้าเป็นคู่เนี่ยก็แบบ
หนึ่งคู่ครับ
จับคู่ไว้ละ
มาดูห้องสองต่ออันนี้อันนี้ไม่ใช่หรอกอันนี้มันมารวมตัวเฉย
ครับ อ๋อของพี่โหน่งเนาะ
นี่นี่ครับนี่ ลองดูนี่ครับนี่คือเร็วไม่เร็วก็นี่แหละครับ
อ๋อ
แต่ละจุด
คือคืออย่างนี้นะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะครับท่านผู้ชมก็คือว่า ตรงไหนที่นกเข้ามาเข้ามาอยู่ มันก็จะมีแบบรอยขี้อย่างนี้เนาะซึ่ง
ใช่ ถูกต้องครับ
รอยขี้เนี่ยเราสังเกตได้เลยว่านกเขาต้องทำรังข้างบน
นี่นี่คือนกนอนครับแล้วก็นกต้องทำรังนี่คือการสังเกตบ้านใหม่
ใช่ไหม นกนอน อ๋อ
บ้านใหม่ที่มีความก้าวหน้าต้องเป็นแบบนี้นี่ไงครับนี่
ไหนไหนครับ
สองรังสามรังแล้วโอเค
นี่นี่นะครับนี่เนาะอย่างที่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนาะตรงนี้มีขี้แสดงว่าข้างบนต้องมีที่นอน
นี่ครับ นั่น ครับ นั่นหนึ่งรังครับ
อ่าอย่างนี้อันนี้เริ่มทำแล้วเนี่ย
ใช่ครับนี่ครับอีกสองจุดครับ
อ๋อ
นี่คือบ้านอายุเดือนกว่าๆครับ
นี่นะครับอันนี้อันเล็กๆนี่คือแบบเริ่มทำนะครับเนี่ย โอ้สวยเลยครับตัวนี้ แต่ก็ยังเป็นอยู่ในอยู่ในมุมอยู่เนาะครับช่วงนี้เนาะ
ใช่เขาจะเข้ามุมก่อนอันนี้คือล็อกแรกนะครับเดี๋ยวมาดูล็อกที่สองอันนี้ผมจะเปิดให้ดูหมดเลย
ครับ อ่าไปครับ
อ่าโอเค นี่ก็คือการกระจายตัวดีครับอย่างที่คืออย่างที่บอกนี่
อืม
มีนกนอน
ครับ
นะครับ
นี่นะครับก็จะมีตามจุดเราสังเกตที่พื้นที่พื้นก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นจุดใครจุดมัน ข้างบนมีไหมครับพี่
ข้างบนก็น่าจะน่าจะยัง น่าจะยังหรอกครับน่าจะนี่นี่ไหมอ่านี่ก็จะมีคนคนเล็ก
อ๋อ อ๋อ ครับไปอีกสักที่
ๆอันนี้ล็อกสุดท้ายของเรา
สองเดือนนะครับ
เกือบสองเดือนครับ
เกือบสองเดือนนี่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 มีนกตัวหนึ่งอยู่นี่
นี่
นี่น้องกำลังบินอยู่นะครับ นี่นี่ ก็อันนี้ก็คือ
อ่าโอเคอีกหนึ่งรังครับอยู่บนลำเนี่ยอยู่บนลำโพงครับ
ครับ โอ้นี่ตำแหน่งเดียวกันกับ
ขี้ครับ
ที่นกเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับ
บ้านใหม่เขาจะมีความก้าวหน้าแบบแบบนี้แหละครับ
อืม
ถึงจะรอแบบมีอนาคตครับ
ครับอ๋อ
ถ้ามีนกถ้ามีนกอยู่บนท้องฟ้าเยอะๆเวลาเปิดบ้าน สองถึงสามเดือนคุณเข้ามาคุณต้องเป็นแบบนี้ละ
ครับ
คุณต้องมีนกนอนกระจาย
อืม
ถ้าคุณไม่มีนกนอนกระจายแบบนี้คือมันไม่ใช่แล้ว นะครับ
เดี๋ยวมาดูในส่วนโครงสร้างหน่อยนะพี่เนาะ ทีนี้เมื่อกี้เห็นว่ามีแบบมีชนิดที่เป็นไม้กับมีอะไรนะเป็น
อ๋อ ตัวนี้ก็จะเป็นแคมปัสครับพี่
แคมปัส
ไม้แคมปัสนะครับจะเป็นไม้คล้ายๆไม้แดงนี่แหละครับจะ
อ๋อ
ในตลาดบ้านนกจะมีอยู่สามชนิดนะครับไม้สยา สยาแดงสยาหิน
ครับ
แล้วก็แคมปัสจะไล่ราคาตั้งแต่ถูกไปหาแพงแพงสุดในตลาดบ้านนกก็จะเป็นแคมปัสอันนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องวัสดุทดแทนไม้เชื้อราไม้ฝาอะไรนะครับจะไม่พูดถึง
อืมครับ ก็อันนี้ก็คือไม้จริงใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ไม้จริงครับ
ไม้แท้ๆเลยนะครับท่านผู้ชม
ลำโพงที่ผมใช้ตอนนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ All That นะครับของอินโด นะครับแล้วก็เชื่อม
อืม อันนี้ถามด้วยความที่ไม่รู้นะพี่เนาะ
ครับ
การเลือกไม้มันสำคัญแค่ไหนเนี่ย
สำคัญครับในปีที่สองเราจะทำในปีที่สองเนี่ยเราจะทำเราจะทำรังขาวถ้าไม้เราไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นข้อจำกัดในเวลาเราอัดความชื้นเล่นกับความชื้นเล่นกับอากาศแต่ทีเนี้ย ถ้าเราใช้สยาเนี่ยสยามันเป็นไม้เนื้อกลางๆครับมันถูกมันเป็นไม้เนื้อกลางๆ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นกลายเป็นข้อจำกัดของเราเราจะทำรังขาวเราต้องมีความชื้นความชื้นเพื่ออะไรเพื่อให้รังมันทรงตัวส่วนสีของรังก็ขึ้นกับอากาศด้านในแล้วแต่เทคนิคช่างจะเล่นไม่ใช่ว่าจะอัดแต่ความชื้นผมอัดความชื้นเก้าสิบมันก็ไม่ขาวบางทีมันขึ้นกับหลายปัจจัย
อืม อืม
ขึ้นกับอากาศด้วย
อันนี้ถ้าถามในคนที่แบบไม่รู้หรือไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ยเอาไม้แบบบ้านๆไม้เศษไม้ได้ไหมพี่
มันก็ได้หมดแหละครับพี่แต่ว่าถ้าผมผมจะถามย้อนกลับไปว่าถ้าคุณเอาไม้บ้านๆหนึ่งคุณต้องมาเลื่อยมาตัดมาใสมาชิดรีดมาเซาะร่อง
อ๋อ
หมดเท่ากัน
ครับ
ไม้พวกนี้ไม่ได้แพงอะไรมากครับเมตรละร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
อืม
แคมปัสไม่ได้แพงเลย
ครับ
ประหยัดประหยัดแค่หลักหลักหลักพันนิดๆหลักพันสองพันเนี่ยมัน
อืม
ผมว่ามาใช้เนี่ยเห็นไหมเวลาตีไม้เนี่ยเราเนี่ยโอ้ยนี่อีกลังหนึ่งนะนี่เวลาตีไม้เนี่ยผมจะตีไม้ชิดเลยชิดผนังเลยไม่มีรอยเห็นไหม
ครับ ครับ
งานผมจะเป็นแบบนี้เนี่ยครับ
อื ม
จะไม่ให้มีรอยระหว่างช่องว่างเลย
ครับ
นี่ก็เป็นเทคนิคนึงเวลามีช่องว่างช่องลมผ่านอย่างเงี้ยลมผ่านแค่นิดนึงเห็นเคยเห็นนกที่ย้ายที่บ่อยๆไหมก็กับอากาศอย่างนี้แหละ
อืม ครับ แล้วทีนี้แบบมันจำเป็นต้องตี ระยะเท่านี้ไหมครับกว้างคูณยาวเนี้ย
คือมันมันก็มีหลายเทคนิคหลายสูตรครับ
ไม่ได้ตายตัวใช่ไหมครับ
ถ้าเราซอยซอยมุมเราก็เยอะ มุมเราก็เยอะแต่ก็ดีครับนกก็เพิ่มเร็วแต่ว่าหลังเนี่ย ผม มีหลังเก่ามาเสริมอยู่แล้วยังไงผมดึงนกจากหลังเก่าบังคับมันมาทำรังหลังนี้ก่อน
อืม
นกพวกนี้มันเป็นสัตว์สังคมครับมันชอบอยู่ รวมกันเป็นเป็นกลุ่มอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่ว่าเนี่ยที่แบ่ง partition อย่างเงี้ยก็ให้มันมีมันก็จะมีพวกไม่ชอบขี้หน้ากันเหมือนคนนี่แหละนก
อืม อยู่ใครอยู่มันไป
ต้องอยู่ใครอยู่มันเป็นมีจ่าฝูงมีอะไรของของเขาอะครับ
ครับ แล้วทีนี้ถามต่อนะครับแล้วหัวใจของการทำบ้านนกนี่คืออะไร
สำหรับผมหัวใจของการทำบ้านนกเลยคือ คือก็จะพูดแบบรวมๆว่าหนึ่งก่อนคือ ทุน ทุนโครงสร้าง
อืม
แล้วก็เทคนิคที่จะดึงนกเข้ามาบ้านแค่นั้นแหละครับ
อืม อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ประสบการณ์ในในในเรื่องของเทคนิคอะเนาะขึ้นอยู่ที่อยู่อยู่ที่
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ หัวใจหัวใจหลักๆก็คือคุณ คุณต้องมีมีเวลาให้เวลาคือเวลา เวลาสอดส่องมาสักหน่อยถ้าคุณจ้าง consult คุณก็ต้องมีเวลาสอดส่องช่วยเขาเอ้ยมีเหยี่ยวมาเวลานี้มีอันนั้นมีเวลานี้ไม่ใช่ว่า
อืม
คุณจ้าง consult เลยคุณจะทิ้งไปเลยแบบว่าไฟดับไฟเน็ตตัดคุณก็ไม่ได้สนใจนี่นี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ครับ
หัวใจก็คือนอกจากจะมีตังค์ก็ต้องมาดูแลบ้าง
ใช่ต้องดูแลบ้างอย่างน้อยก็หยอดมดให้ผมหน่อยอันนี้พูดจากใจเลยผมโดนมา
อืม ครับ <laughs>
<laughs> คือผมผมดูแลกระทั่งว่าไปหยอดมดให้ เหยี่ยวผมก็ดูให้ดูให้หมดคือเหนื่อยมากพี่สี่สิบกว่าหลังตอนเนี้ยผม
อ๋อ ครับโอ้
สร้างให้ลูกค้า
ครับ อ่าแล้วทีนี้ในเรื่องของการเก็บล่ะครับพี่ อย่างโรงเรือนขนาดเท่าพี่เนี่ยเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้
สี่คูณสิบหกครับหลังนั้น
สี่คูณสิบหกจะได้ นกต่อเดือนอย่างไร
สี่คูณสิบหกเนี่ยในตอนเนี้ยหลังหลังหลังที่ผมเนี่ยผมจะเก็บอยู่ประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสองโลถึงสามโล
โอ้
ใช่ครับก็จะอยู่ประมาณเรทนี้แต่ทีเนี้ย
ครับ
สี่คูณสิบหกเนี่ย มัน เวลานกทำรังเนี่ยมันมันไม่ได้ทำแค่ตรงนี้ตรงนี้นะมันทำข้างล่างด้วยถ้ามันเต็มจริงๆเนี่ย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 
อืม
มันจะได้กี่กิโลก็ต้องหนึ่งร้อยลังเท่ากับประมาณหนึ่งเรทหนึ่งร้อยลังเท่ากับหนึ่งกิโล
อืม ครับ
ก็ต้องลองคำนวณดูถ้าผมบอกว่าเออสี่คูณสิบหกมันสามารถสามารถเก็บรังนกได้เกือบจะสิบโลหรือสิบโลเนี่ยเดี๋ยวก็ว่าผมอีกแล้ว เออ
<laughs> แล้วแล้วสมมติแบบ แม็กแม็กสุดหรือว่าสามารถเก็บได้เยอะสุดเนี่ยมันเท่าไหร่อ่ะพี่ ประมาณตีเป็นกิโลก็ได้
แม็กของขนาดไหนครับ
แม็กของขนาดโรงเรือนเราเนี่ยถ้าสมมติแบบเขาวางเต็มที่อย่างเงี้ย
สี่คูณสิบหกเนี่ยถ้าผมพูดเอาเอาถ้าผมพูดตรงๆเนี่ยลงทุนหกแสนห้า หกแสนเนี่ยสี่คูณสิบหกเนี่ย ผมว่าเดือนละเดือนละสี่โลห้าโลก็ ยกนิ้วแล้วล่ะคือมันมันคุ้มกับที่เราลงแล้ว
อืม ครับ
ส่วนที่จะเกินนั้นไปเนี่ย
ก็เป็นกำไร
ให้มันเป็นกำไรซะ
แต่
ครับ
คือสมมติว่าเลี้ยงไปสักหนึ่งหนึ่งปีอย่างเงี้ยมีแบบ มีแน่นอนหนึ่งกิโล
มันไม่แน่มันไม่แน่
อืม
มันไม่แน่ครับ
ครับ
มันคือนกเนี่ยมันต้องมันต้องใช้เวลาการตั้งก้อนก่อน
ครับ
เหมือนหลังเนี่ยปีแรก หกเดือนแรกผมได้สี่สิบลังเอง
อืม
พอมันเข้าปีปีหนึ่งอ่ะมันค่อย บึ้มมาเลยเท่าเท่าอัดมาตอนนี้ก็คือขึ้นมาหลักห้าหกร้อยเจ็ดร้อยลังแล้ว
ครับ
คือเนี่ยที่จริงหลังนั้นก็รับนกได้นะครับแต่ทีเนี้ยผมต้องการความเร็วไงผมต้องการจำนวนต้องการความเร็ว
อืม ต้องการปริมาณ
ผมได้เปรียบแล้วผมมีก้อนนกแล้วผมก็ขยายอัดเข้ามาเลย
ครับ มันก็หนีก็ไหลออกมาจาก
อันนี้ไม่ได้มาครับอันนี้ผมผมดึงความชื้นออกมา
ห้อง อ๋อ อ๋อไล่ระบายอากาศด้วย
ใช่ผมจะให้หลังหลังนี้ไม่มีระบบความชื้นเลยครับไม่มีระบบความชื้นหลังเนี้ย
อืม
เนี่ยพี่ดูพื้นเนี่ยนกสำรวจดีแค่ไหน
อืม
เนี่ย ดูพื้นหน่อยครับหลังหลังนี้ไม่มีระบบความชื้น
ครับ
ไม่มีพัดลมดูดอากาศ
อืม
ครับเพราะว่าระบบความชื้นเนี่ย ผมดึงจากหลังนั้นมาได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การช่วงแรกเนี่ยไม่จำเป็นหรอกความชื้นนะ
อืม
เรามีความชื้น ความชื้นที่มาจากบ้านหลังนั้นนิดหน่อยก็พอประคองได้แล้วผมเน้นว่าให้มันนิ่งไว้ก่อนให้ตัวบ้านนิ่งไว้ก่อนปัจจุบันเนี่ยราคารังมันก็ผันผวนตามตามสภาพเศรษฐกิจนะครับตามกลไกตลาดรังนกเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยที่เมื่อวานประมูลกันอยู่เนี่ยของ อ่า บี อี บี ที เนี่ยก็คือ ท็อปสุดท็อปสุดของที่ส่งไปลานในเมื่อกี้นี่ก็ สามหมื่นสามพัน
ต่อกิโล
ต่อกิโลแล้วก็ต่ำสุดก็คือ
แต่อันนี้
หกพัน คือเศษลังราคาก็จะอยู่เฉลี่ยที่
อืม
หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน ครับ
ครับ
ประมาณนี้แต่ผมถามก่อนว่า หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน สร้างบ้านให้ดีหนึ่งไม่ได้ไปหาเกี่ยวหญ้าให้เขากินไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาเลยเขาหากินของเขาเอง
อืม
ผมว่าคุ้มนะเกษตรการทำเกษตรเกษตรที่คุ้มค่าดีนะผมว่า
อืมครับ
ครับ
ฮะ
ขอแต่เราเข้าบ้านนกเนี่ยขอแต่เราเข้าใจครับ
แล้วทีนี้สมมติอันนี้ถามโดยแบบคนนอกวงการเนาะ
ครับ
อ่าเลี้ยงเยอะๆอย่างเงี้ยมัน ตลาดมันจะลงไหมล่ะพี่
คือคืออย่างนี้ครับ มันอีสานเราเพิ่งมาบูมพี่ก่อนหน้านี้อยู่ปากพนังอยู่ทางใต้เนี่ยเขาเลี้ยงไม่รู้กี่หมื่นหลัง
อืม
ราคามันก็ยังเหมือนนี้เหมือนเดิม ถึงอีสานเนี่ยผมบอกเลยว่าร้อยหลังมันสำเร็จไม่กี่หลังหรอก
ครับ
จริงๆมันมันสำเร็จได้ได้ไม่ไม่กี่หลังหรอกเพราะว่าอีสานยังติดอยู่กับการที่ ไม่เข้าใจเห็นภายนอกแล้วเราอยากจะทำเองทำเองได้กว่าคุณจะลองผิดลองถูกอ่ะ บ้านมันช้ำหมดแล้วครับ
อืม
บ้านมันช้ำหมดแล้วนกพวกเนี้ยมันก็จะเหมือนคนนี่แหละ เวลาไปกิน กับข้าวร้านเนี้ยเจ้าของร้านปากไม่ดีพูดไม่เพราะก็ไม่ไปอีกก็เหมือนกันนกมาสำรวจแล้วไม่ถูกใจเขาก็ไปสำรวจหลังอื่นกว่าเขาจะวนกลับมาเขาได้คู่แล้วเขาอยู่หลังอื่นไปแล้วคุณก็ต้องรอนกชุดต่อไป
อืม ครับ อ๋อครับ
ใช่ครับ
แสดงแสดงว่าถ้าสมมติ
นั่นมันเป็นแบบนั้น
มีบ้านนกในละแวกใกล้เคียงเขาก็เลือกหลังที่ดีกว่า
คือผมจะบอกนะครับเนี่ยสมมติบ้านนกเนี่ยอยู่ตรงนี้หลังนึงตรงนี้หลังนึงในรัศมียี่สิบกิโลเนี่ยมันไปทุกหลังครับ
มันสำรวจทุกหลัง
ใช่
แล้วมันก็เลือกหลังที่เหมาะกับมันมากที่สุด
ใช่หลังที่เหมาะกับมันหลังที่นิ่งที่สุดหลังที่ดูปลอดภัยที่สุดหลังที่มีนกเล่น
อ๋อ อืม
เยอะๆมีเพื่อนอืม
อืม มีครับ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่า บ้านก็เลยต้องมีความสำคัญ
บ้านเนี่ยมีความสำคัญที่สุดครับมีความสำคัญที่สุดเลยคือถ้าเราทำไม่ดีเราคุมคุมความชื้นไม่ดีปันหมอกก็จะทำอยู่ทั้งวัน
อืม
พัดลมก็จะดูดอยู่ทั้งวันมันจะทำให้อากาศในบ้านวูบวาบพออากาศในบ้านวูบวาบนกพวกนี้มันมันไม่ชอบความวูบวาบอยู่แล้ว
อืม ครับ
เนี่ยเห็นไหมผมหลังเนี่ยผมไม่มีระบบความชื้นเลยไม่มีการดูดอากาศใดๆทั้งสิ้นมีแค่นิดนิดหน่อยคือดูดผ่านหลังแรกไป
ครับ
ผมก็ยังมีนก นะก็เพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน มันมันเยอะกว่านั้นเยอะกว่าการที่บอกว่าเออ พ่อเปิดหมอกเยอะๆพ่อเปิดพัดลมเยอะๆพ่อสร้างบ้านพ่อก็ทำได้พ่อใส่เสียงจำจำจำกันก็ทำได้แต่ที่จริงอ่ะในบ้านนกเนี่ยครับเหมือนหลังเนี่ยมีทั้งหมดเก้าลายเสียง มีเก้าลายเสียงคนละเวลาเลย
อืม
ใช่มันเทคนิคเยอะอยู่ครับ
ครับอ่ะสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ไม่อยากทดลองเอง อยากมาปรึกษาพี่โหน่งเลยอยากมาหาคนที่ ประสบความสำเร็จเลยหรือว่ามีองค์ความรู้ด้านนี้เลยเนี่ยติดต่อยังไงดี
ครับ ผมชื่อโหน่งนะครับโหน่งมักนิยมบ้านนกแอ่นนะครับเป็นคนร้อยเอ็ดนะครับผม ก็คือผมเป็นทั้งเกษตรกรแล้วก็ผู้รับเหมาในตัวนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามผมก็คือ Facebook นะครับโหน่งเสถียรพงศ์นะครับ N O N G H A T H A I N P O N G นะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า หก ห้า เก้า ศูนย์ เก้า โหน่งนะครับมักนิยมบ้านนกแอ่นรอแบบมีอนาคตโทรมาเลยครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่โหน่งที่พาเดินชมในบ้านนกนะครับขอบคุณพี่โหน่งอีกรอบนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ